ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับการอธิบายใบงานนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 10 นะคะของการเรียนการสอนออนไลน์เนาะ อันนี้เป็นใบงานของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวครูเขียนเฉลยไว้ให้นะคะ นักเรียนก็กดหยุดนะคะ แล้วก็ลองตรวจดูว่าที่นักเรียนจำแนกมาว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ นักเรียนจำแนกได้ถูกหรือเปล่านะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ ครูได้เอากล้วยนะคะ ใบกล้วยใช่ไหมที่ครูบอกเป็นใบเลี้ยงคู่นะคะ แต่กล้วยนะคะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าใครเขียนตามครูไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมแก้ไขตรงนี้ด้วยนะ ทีนี้มาดูของใบงานเราสัปดาห์นี้กันบ้าง สัปดาห์นี้ให้ทำอะไร สัปดาห์นี้ก็จะเป็นรากลำต้นและใบของพืช ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยนำตัวอักษรหน้าข้อความทางขวามือ มาเติมลงในช่องว่างหน้าข้อความทางซ้ายมือให้ถูกต้องนะคะ ข้อความทางซ้ายมีทั้งหมด 15 ข้อ ทางขวาก็จะมี 15 ตัวเลือกเช่นกันนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะให้นักเรียนเนี่ย ทางฝั่งซ้ายใช่ไหมมีข้อความอยู่รากที่งอกออกมาจากเมล็ดรากที่งอกออกมาจากเมล็ดเรียกว่ารากอะไร ใช่ไหม ใช่ นักเรียนก็ถ้านักเรียนคิดว่าอันไหนเป็นคำตอบนักเรียนก็เอาตัวอักษรมาเติม อย่างเช่น ถ้านักเรียนคิดว่ารากที่งอกออกมาจากเมล็ดเป็นรากแก้ว นักเรียนก็เอางองูนะคะ มาเติมแค่นี้นะ ก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงหน้าที่ 15 นะคะ นักเรียนสามารถทบทวนความรู้ได้นะคะ จากหนังสือเรียนเนาะวิทยาศาสตร์นะคะ หรือว่านักเรียนจะสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ตามที่นักเรียนสะดวก ถ้านักเรียนดูจากหนังสือนะคะ อ่านหนังสือวิทยาศาสตร์นะเล่มนี้ นักเรียนดูที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 อันนี้นะคะ เป็นเรื่องของพืชและประเภทของพืชนะคะ นักเรียนดูแล้วก็ดูหนังสือประกอบนะคะ แล้วก็สามารถใช้ในการตอบคำถามได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การอธิบายใบงานวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ